สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับ เป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอุปสรรคอย่างค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะมีเรื่องของนะคะ การทำงานนะคะ หรือการตัดสินใจที่ยังต้องระวังโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารนะ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะอาจจะเข้ามานะคะ ให้ต้องจัดการนะคะ หรือยังต้องใช้วิจารณญาณอย่างมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วย สิ่งที่สำคัญคือความอดทนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะ ฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้น เรื่องของการเดินทาง การได้เซ็นสัญญาเรื่องของการทำงานนะ หรือโอกาสต่างๆนะ ก็ยังเข้ามาอยู่ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจร่วมกัน หรืออาจจะนะคะนำในเรื่องของโอกาสการทำงานใหม่ๆมาให้ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ ฉะนั้นถือว่ายังส่งผลดีเหมือนกันค่ะ ตำแหน่งของนะคะบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี คนในบ้านจะมีความสำเร็จด้านการงาน แล้วก็มีความสำเร็จด้านการเรียนนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่จะมีโชคหรือมีข่าวดีนะ กับเรื่องของความสำเร็จต่างๆ หรือความก้าวหน้าเข้ามาด้วยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ไปตรวจสอบดูก็คือตำแหน่งไหนที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว อันนี้ให้ไปทำการแก้ไขซะ แล้วก็บริเวณโต๊ะทำงานนะ พยายามอย่านะคะ วางของมีคมอ่ะนะที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไว้ตรงส่วนนั้น หรือเรื่องของมีด เรื่องของเข็มต่างๆเนี่ยนะคะ อันนี้อยากให้เก็บเอาไปให้หมดแล้วทำความสะอาดให้ดี ต้นไม้หรือแจกันที่วางไว้ตรงโต๊ะทำงานนะ ก็ต้องรู้จักเปลี่ยนนะ หรือทำความสะอาดให้ดีด้วยนะคะ ก็จะทำให้เกิดโชคนะ หรือทำให้ตัวบ้านตัวร้านเนี่ยนะ มีเรื่องของความราบรื่นนะคะ ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ เรื่องของการพูดคุยเรื่องของการเจรจาเรื่องสัญญาเรื่องเงื่อนไขเกิดขึ้นบ้างนะ ฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันหรือไปทำความเข้าใจตรงส่วนนั้น หรือความสัมพันธ์ตำแหน่งนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกันนะ หรือห่างกันมาก อันนี้ก็ต้องหาเวลานะคะ เข้าไปหาญาติพี่น้องด้วย จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ตรงส่วนนี้ดีมากขึ้น และตำแหน่งของบริวารเป็นตำแหน่งที่มีปัญหา อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้ายกับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีความไม่เข้าใจนะ กับเรื่องของงานหรือธุรกิจเข้ามานะคะ ซึ่งก็ต้องระวังตำแหน่งนี้ด้วยนะ คือบริวารอาจจะออกจากงานนะ บางทีไม่ได้ออกคนเดียวนะ อาจจะพาคนอื่นออกไปด้วยนะ อันนี้เราก็ต้องระวัง และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่จะมีปัญหาเรื่องการงาน เรื่องของการเรียนนะคะ ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน คนที่เกิดวันอังคารต้องลงไปทำความเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกับตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานตำแหน่งนี้ดี เพื่อนหน้าที่จะเข้ามาทำให้การทำงานเกิดการเคลื่อนไหวนะคะหรือทำให้เรื่องของธุรกิจการเจรจาต่างๆนะคะก็เกิดโอกาสมากขึ้นอาจจะมีข่าวนะคะหรือมีเพื่อนจากทางไกลมาหาด้วยนะฉะนั้นถือว่าส่งผลดีนะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือนะก็เป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องธุรกิจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเดินหน้า ออกไปได้อีกนะฉะนั้นถือว่านะคะตำแหน่งนี้ดีมากๆต้องมองว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาอยู่ในตำแหน่งใบแรกนะก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายนะคะกับเรื่องของการทำงานนะคะแต่เดือนนี้ยังมีไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งถือว่าไอ้ปัญหาหรือการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทำให้เกิดโอกาสนะคะกับเรื่องของธุรกิจหรือทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยส่งผลดีมากกว่าเก่านะคะและมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วย คือการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานหรือการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะฉะนั้นคนไหนนะคะที่กำลังมีความคิดว่าจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานได้ไหมคือสามารถย้ายงานได้เพราะการเริ่มต้นงานใหม่ในช่วงนี้หรือไปสมัครงานที่ใหม่จะทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นเพราะไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะยังไงก็ต้องยกย้ายนะคะคนไหนที่มีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะมีการยกย้ายเกิดขึ้นหรือเปล่าไพ่การยกย้ายเข้ามาแล้วนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาทำให้มีโอกาสในเรื่องของการทำงานที่ดีเหมือนกันนะคนไหนที่ยังว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานจะได้เริ่มต้นงานนะส่วนคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะก็ต้องอดทนให้มากหน่อยโดยเฉพาะในช่วงสิบวันแรกนะคะต้องพยายามต้องอดทนนะคะให้มากๆนะคะการทำงานนะคะก็มีโอกาสนะที่จะราบรื่นนะคะหรือมีเรื่องของความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีไพ่เสียหายนะก็มันไปกระทบกับเรื่องของการโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนด้วยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเรื่องงานตำแหน่งเรื่องของบุคลากรตำแหน่งเรื่องของบริวารก็อาจจะต้องเข้ามาปรับเปลี่ยนนะคะหรือว่าต้องนะคะแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแต่ถามว่าปรับเปลี่ยนนะคะหรือว่าแก้ไขปัญหาได้ไหมได้แน่นอนนะแล้วก็มีโอกาสนะที่ต้องเปิดรับในเรื่องของบริวารใหม่ๆด้วยนะคะก็จะได้บริวารที่ดีนะคะเข้ามาสมัครงานหรือเข้ามาช่วยเหลือธุรกิจแล้วก็เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าไพ่ดาบส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีหนี้มีสินล่ะหรือเป็นคนที่มีภาระค่อนข้างมากโดยเฉพาะปัญหาการเงินเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานหรือเรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะเข้ามาบางคนนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะตรงส่วนนี้ด้วยหรือแม้แต่ในเรื่องของการซื้อรถหรือการผ่อนชำระทรัพย์สินเนี่ยนะคะก็อาจจะเข้ามานะคะใช้เรื่องของการเงินอยากให้รอบคอบในช่วงต้นเดือนละกันแล้วก็เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงอ่ะก็ยังต้องระวังนะเพราะอิทธิพลของไพ่ดาบนี่เป็นไพ่ที่ต้องควบคุมอะเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะโดยเฉพาะในช่วงนะคะ ต้นเดือนนะถึงกลางเดือนเนี่ยนะค่าใช้จ่ายต่างๆนี้ต้องวางแผนหรือว่าต้องควบคุมให้มากหน่อยนะคะคือเรื่องเงินกับงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันนะ อิทธิพลของไพ่งานมันมีการปรับเปลี่ยนมีปัญหามีเรื่องของการโยกย้ายไงมันก็จะกระทบในช่วงแรกบ้างนะคะแต่พอผ่านในเรื่องของปัญหาไปแล้วเรื่องของรายได้นะคะก็ลงตัวคืองานดีปุ๊บเงินก็ลงตัวเห็นไหมถ้างานมีปัญหามันก็จะมีปัญหาในช่วงที่มีปัญหานะคะแต่พอมีเรื่องของการทำงานใหม่ๆเสร็จปุ๊บรายได้มันก็จะกลับเข้ามานะทำให้เรื่องของการเงินการทองนี่ก็เกิดสภาพคล่องนะเพราะอิทธิพลของไพ่สามเหรียญนี่ยังเกิดขึ้นนะคือบางคนก็มีรายได้ประจำอ่ะหรือมีเรื่องของเงินเดือนหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะฉะนั้นยังไงการเงินก็ยังส่งผลดีนะกับคนที่เกิดวันอังคารนะก็ไประวังในช่วงต้นเดือนละกันนะคะก็ห้ามค้ำประกันแหละแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินแล้วก็เรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมอะไรอะนะคะหรือเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยนะคะก็ต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีสักนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะต้องมองว่าคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรือแม้แต่บางคนนี่อาจจะพบรักทางไกลหรือพบรักกับคนนะที่เป็นเพศเดียวกันก็ได้หรือคนต่างเพศก็ได้แต่ความสัมพันธ์รักนะเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นนะควรที่จะค่อยๆพัฒนากันไปก่อนแต่ถ้ามีเรื่องของการพัฒนากันมาก่อนหน้านี้แล้วและเป็นช่วงเดือนที่มีการนัดหมายที่จะเดินทางมาหากันน่ะมีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของการเดินทางมาหากันนะคะหรือมีโอกาสที่จะนะเดินทางนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาความรักอ่ะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดแหละนะคะแต่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะค่อยๆพัฒนาไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็มีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกันมาก่อนนะอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเรื่องของความหึงหวงเรื่องของความขัดแย้งก็เกิดขึ้นเดือนนี้ก็ยังมีปัญหานะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องลูกนี่แหละนะคะหรือปัญหาเรื่องบริวารปัญหาเรื่องงานเรื่องการเงินอาจจะเข้ามากระทบบ้างบางคนมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินด้วยนะก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันแต่เดือนนี้นะคะเรื่องของความ สัมพันธ์ที่จะดีกว่าที่ผ่านมาคืออาจจะมีการพูดคุยกันหรือตกลงกันนะทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆนะคะดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาด้วยนะคะก็ยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันเรื่องงานเรื่องธุรกิจแต่เรื่องของการเงินนะหรือยังช่วยกันดูแลเรื่องลูกอยู่นะคะฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นคู่ที่ยังปรับกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระวังนิดนึงนะอิทธิพลของไพ่นะคะที่เสียหายนี่เข้ามานะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื่องของการผ่าตัดเรื่องของอาการอักเสบนะคะภายในตั้งแต่บริเวณทรวงอกถึงศีรษะอาจจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็บริเวณลำคอต่อมไทรอยด์นะรวมถึงมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อมีอาการอักเสบนะคะหรืออาการปวดหลังนะคะอย่างรุนแรงเลย ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเต้านมนะแล้วก็ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงตาด้วยบางคนวุ้นในตาเสื่อมหรืออาจจะมีเรื่องของอาการปวดศีรษะหรือแม้แต่อาการเป็นไมเกรนอ่ะอาจจะเข้ามาบ้างนะคะฉะนั้นยังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะควรที่จะไปตรวจสุขภาพ แล้วก็นะหาเวลาไปทำบุญด้วย ถ้าสามารถบริจาคเลือดได้ก็ทำนะคะ หรือว่าบริจาคผ้าห่อศพโลงศพช่วยเหลือนะอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ แล้วก็เรื่องของการทำลงทานต่างๆนะคะ นี่ถือว่ายังสำคัญนะ ยังสามารถที่จะทำบุญตรงส่วนนี้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ที่ต้องไประมัดระวัง สุขภาพร่างกายของลูกหลาน บริวารลูกน้อง คู่ครองคนรัก สามีภรรยา หรือแม้แต่ญาติพี่น้อง แล้วก็ผู้ใหญ่ใกล้ชิดอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปเตือนกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ เวลาขับรถเนี่ย เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะ เวลาจะขี่รถไปไหน เวลาจะข้ามถนน เวลาจะขึ้นสะพานนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบทางสามแพร่งอย่างเงี้ย หรือทางที่เราต้องต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะขับรถน่ะ หรือจะเลี้ยวไปซ้ายไปขวาเนี่ยนะ ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ จะทำให้มีปัญหานะ ก็อยากจะให้ระวังปัญหาสุขภาพหรือเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนะคะ ต้นเดือนแรกก็คืออยากจะให้ระวังตั้งแต่ช่วง สิบ วันแรกเลยนะ ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ถือว่าดวงจะมีเคราะห์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะ ถึงจะไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ แต่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายต่างๆนะคะ อาจจะเข้ามานะคะ อาจจะไม่อยากเปลี่ยนแต่ว่ามีผู้ใหญ่ให้เราต้องเปลี่ยนนะคะ หรือนะคะ เราถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้ว แต่เรายังไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร มันจะทำให้ชีวิตไม่เดินหน้า ฉะนั้นต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะ จะทำให้นะคะ เกิดโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะ ที่เข้ามาต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างมาก เข้าขวาและออกซ้ายเลยนะ ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน มีความระแวงสงสัย แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ อันนี้ให้ไปปรับด้วยนะคะ คนไหนที่กำลังวางแผนที่จะเดินทาง มีโอกาสหรือเปล่ามีนะคะ แต่เดือนนี้ ต้องเตรียมเอกสารให้ดีนะคะ แล้วก็นะคะอาจจะติดขัดหรือล่าช้าบ้างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารหรือต้องมีคนมาค้ำประกันนะคะให้นะคะ ถึงจะมีเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องของนะคะ สิ่งที่เราวางแผนไว้ก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือห้ามค้ำประกันเด็ดขาดเดือนนี้ให้หลีกเลี่ยงนะ แล้วก็นะคะห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครในช่วงเดือนนี้ค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ การทำงานจะมีการโยกย้ายนะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนก็เปลี่ยนงานย้ายงานอ่ะ หรือว่ามีเรื่องของการโยกย้าย หรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหรือบุคลากรนะคะ ถือว่านะคะอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างนะคะ แต่ถ้าคนไหนมีความรู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ต้องไปสมัครงานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนนะ อันนี้ถือว่าไพ่การโยกย้ายเข้ามาแล้ว ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะคะ เพราะปัญหาการทำงานเข้ามาหรือว่าทำงานมานานแล้วล่ะ แต่การเงินมันยังไม่ค่อยที่จะสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บางคนก็ยังมีภาระหนี้สินด้วย ฉะนั้นการเงินเดือนนี้ก็ยังต้องระวังการใช้จ่ายอยู่ บางคนอยู่ในช่วงที่เพิ่งแบบไปทำงานนะก็ยังมีเรื่องของเงินเดือนไม่ค่อยดี หรือว่าอยู่ในช่วงที่ฝึกฝนอบรมงานแต่ฝึกฝนไม่ครบนะ ก็ออกก่อนเวลาก็อาจจะไม่ได้เงินอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นเรื่องของทิฐิเรื่องอีโก้นี่ต้องระวังนิดนึงนะ จะทำให้เราสูญเสียในเรื่องของโอกาสด้านการเงินไปนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีปัญหามีการทะเลาะวิวาทกัน โดยเฉพาะเรื่องของความหึงหวงจะมากค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนะคะ เดือนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานอาจจะถูกสอดส่องสอดแนมบ้างนะคะ แต่ถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องเต็มที่กับเรื่องของการทำผลงานนะคะ แต่อย่าใจร้อนอย่าดื้อรั้นอย่ามีทิฐินะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามานะคะ แต่ค่าใช้จ่ายจะมากนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันแต่เรื่องของความรักยังไม่ใช่รักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังค่ะ มือที่สามนะคะ จะเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนี้เด่นเรื่องงาน ธุรกิจการงานนะคะ จะเกิดโอกาสหรือมีเรื่องของการร่วมงานกัน สองถึงสาม คน หรือได้รับความรับผิดชอบนะคะ หรือมีความก้าวหน้ากับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ การเงินรายได้ยังมาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมักพบรักจากการทำงานนะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่ขยัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่ว่าต้องหาเวลาเติมความหวานชื่นให้กันด้วย เพราะว่าต่างคนต่างอาจจะทำแต่งานนะ ฉันต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปี เดือนนี้การเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามานะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของช่องทางต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานยังโดดเด่นมากๆ เรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะ เป็นเดือนที่มีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามาผัวพันนะคะ แต่ยังเป็นความรักที่เพิ่งพัฒนากันนะ ฉะนั้นต้องพูดคุยศึกษาใจกันไปก่อนนะคะ บางคนพบรักจากทางด้านสื่อออนไลน์ด้วย ฉะนั้นยังต้องนะคะ ใจเย็นๆนิดนึง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะ อาจจะแบบออกจากงานน่ะแล้วก็พยายามที่ กำลังจะหางานที่ตัวเองรักตัวเองชอบ หรืออยากจะเดินทางนะคะ ไปต่างๆเพื่อหาในเรื่องของแรงบันดาลใจด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าโอกาสหรือว่าในเรื่องของอิสระด้านการทำงานจะค่อนข้างมากนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ยังมีเรื่องของความสุขหรือความสบายใจกับเรื่องงานหรือธุรกิจอยู่นะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่ารายได้ยังไม่คงที่นะแต่เป็นคนหาเงินเก่งนะฉะนั้นถือว่ารายได้ดีนะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินด้วย ถ้าทำงานอะไรก็ได้เงินพิเศษค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนี่มีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักซ้อนนะคะ หรือยังไม่ใช่ความรักที่ ต้องการผูกมัดนะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความรักที่สบายๆนะ เพียงแต่ว่านะคะต้องใส่ใจกันด้วยไม่อย่างนั้นน่ะนะคะ จะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเหมือนกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนี้เด่นเรื่องงาน เด่นเรื่องของการเดินทาง การเคลื่อนไหวธุรกิจการงานจะไปได้ไกลเลย และเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศจะเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดีมีสภาพคล่องนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักทางไกลนะคะ พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือพบรักจากการทำงานนะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่สดใสนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ หรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย คนที่นะคะมีคู่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วกำลังรอในเรื่องของการเดินทางกลับมาหากัน ที่ผลของไพ่การเดินทางหรือข่าวทางไกลหรือคนทางไกลมาเยือนนะ เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นถือว่ามีโอกาสตั้งแต่เดือนนี้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าน่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ การทำงานยังส่งผลในด้านดี อาจจะเป็นช่วงที่นะคะมีเรื่องของการถูกต่อสัญญา หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเจรจาในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ แล้วส่งผลดี คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย การเงินนี่รายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของความระแวงสงสัยเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นต้องปรับกันมากๆหน่อย คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนี่เด่นเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ ถือว่าจะราบรื่น แล้วคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงด้านการงานด้วย โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังหาบริวาร อันนี้จะได้บริวารดี บริวารที่ไว้ใจได้มาช่วยเหลืองาน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักพบรักต่างวัยนะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เป็นความรักที่สดใสนะ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเรื่องลูกนะ อันนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสาม ปีนี้เด่นเรื่องงาน การงานนะคะจะประสบความสำเร็จนะ จะเป็นเดือนที่มีการขยับขยายธุรกิจนะ หรือว่าการติดต่อนะในเรื่องของงานเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องของการโฆษณาต่างๆนะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านธุรกิจเรื่องของการทำงานนะ หรือการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็ถือว่าเกิดประโยชน์ การเงินก็รายได้มาจากงาน แต่อยากจะเตือนอย่างหนึ่งว่าเอกสารด้านการเงินต้องอ่านก่อนเซ็นทุกรอบส่วนเรื่องของความรักนี่มีโอกาสพบรักต่างวัยนะ เป็นความรักที่อาจจะต้องใช้เวลาคุยกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็ว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะ อาจจะมีข่าวลือแปลกๆนะ โดยเฉพาะบางคู่นี้เอาแต่ทำงาน ไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่ในช่วงนี้นะ ก็อาจจะมีข่าวลือบ้างนะคะ ว่าคู่ครองรัก มีเรื่องของการไปคุยธุรกิจการงานหรือไปติดพันใครอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องของข่าวลือทำนองนี้ออกมานะ ฉันต้องกลับไปใส่ใจกันให้เยอะหน่อย คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะคะ เรื่องของการทำงานเรื่องของการเริ่มต้น เรื่องของการเจรจานะคะค่อนข้างโดดเด่น โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านสื่อออนไลน์นะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดที่มีเสน่ห์มากๆ จะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างเยอะก็ถือว่าจะพบคนที่สามารถพัฒนาได้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่หวานชื่นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเก้า ปี เดือนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานต้องพยายามกระตุ้นกับเรื่องของงานด้วย ต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของธุรกิจให้เกิดในเรื่องของธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ เน้นการบริการเป็นหลักนะคะ จะทำให้การทำงานยังส่งผลดีนะ แล้วก็เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการไปติดต่อพูดคุยด้วยตัวเองเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เรื่องของการเงินรายได้ยังเกิดสภาพคล่องนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะมากหน่อยนึง ฉันอยากให้ควบคุม เรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีคนมาคุยนะ แต่ยังไม่ต้องการผูกมัดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ปีนะคะ เด่นเรื่องของงานหรือธุรกิจ รวมถึงเรื่องของการเดินทางหรือข่าวทางไกลนะคะ ก็จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางไปติดต่อธุรกิจการงานทั้งในและต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ เรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นเดือนที่สดใสค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวร่วมกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีนะคะ เป็นเดือนที่ในเรื่องของการทำงานยังส่งผลดี โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนะคะ การเงินนี่รายได้ยังมาจากงานอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ อยากให้หาเวลาพูดคุยกันหรือปรับความสัมพันธ์กันด้วย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ด ถึง หกสิบ ปีนี่เด่นเรื่องงาน การเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ถือว่านะคะในเรื่องของดวงต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องของการสร้างธุรกิจสร้างรายได้นี่ยังส่งผลดี โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะ หรือลูกหลานเรื่องของบริวารเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม ปีดวงการทำงานส่งผลดีมากๆค่ะอาจจะได้รับโอกาสหรือว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะมีข่าวดีเรื่องงานนะคะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือธุรกิจการค้าก็ไปได้ดีนะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินช่วยเหลือหรือการเงินบางส่วนเข้ามาด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปเปลี่ยนบรรยากาศและไปฮันนีมูนนะคะหรือว่ามีเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนี่ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนี่ก็เด่นเหมือนกันนะจะมีข่าวดีเรื่องการงานแล้วก็เด่นเรื่องการเงินแล้วก็มีเรื่องของความรักที่ดีมากๆเลยนะคะฉะนั้นนะคะเป็นเดือนแห่งความสุขเลยนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินให้นะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเจ็ด นะคะจนถึง หกสิบเก้า ปีเดือนนี้ลูกหลานหรือบริวารอาจจะสำเร็จการศึกษาอาจจะมีข่าวดีด้านการเรียนแล้วก็อาจจะมีข่าวดีด้านการทำงานการสอบบรรจุงานข้าราชการหรือการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันรวมถึงนะคะจะได้บริวารที่ซื่อสัตย์บริวารเก่งๆนะคะเข้ามาช่วยเหลืองานนะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลในด้านดีบางคนอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปสักการะบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวๆเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะอันนี้ก็มองว่านะคะเป็นสิ่งที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ดวงชะตาเป็นอย่างดีคนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสอง ปีนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะมีปัญหาในครอบครัวนะมีปัญหาการขัดแย้งกันนะคะหรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยโดยเฉพาะเรื่องของ การผ่าตัดนะคะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนอาการปวดศีรษะจะค่อนข้างเยอะหรือผู้ใหญ่ใกล้ชิดหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวนะก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยก็ได้ก็คืออายุขนาดนี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง อาจจะเป็นสามีก็ได้นะหรืออาจจะเป็นญาตินะคะพี่น้องอะนะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือที่แหละก็อาจจะมีข่าวคนเจ็บคนป่วยนะทำให้เกิดความทุกข์หรือเกิดความไม่สบายใจรวมถึงตัวเองด้วยนะคะก็อาจจะมีปัญหาความเครียดเข้ามาฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้เยอะๆนะคะจะทำให้ปัญหาจะไม่มากนะถ้ามีเรื่องของการบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ไปตรวจสอบดูไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในห้องนอนนะจะทำให้ปวดศีรษะให้ย้ายออกไปนะคะวางในจุดที่นะคะเหมาะสมกว่านี้รวมถึงเรื่องของการนอนนะคะ นอนถูกที่หรือเปล่านะขอให้สังเกตดูว่าบริเวณเตียงนอนมีหลอดไฟส่องโดนตัวไหมถ้ามีนะคะย้ายเตียงได้ก็ย้ายนะคะแต่ถ้าย้ายเตียงไม่ได้ขอให้ถอดหลอดไฟออกไปซะนะคะสุขภาพจะดีมากขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนี่ดวงเด่นมากๆโดยเฉพาะบางคนเนี่ย มีโอกาสที่จะถูกนะคะรางวัลใหญ่นะคะหรือว่ามีโชคลาภเข้ามาแล้วบางคนนี่ถ้ามีความคิดที่จะขายที่นะคะก็มีโอกาสที่จะขายได้แล้วก็ขายได้กำไรด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของทรัพย์สินเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภเรื่องที่นะนี่จะให้โชคนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะเป็นเดือนของการสร้างกุศลนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีของคนในครอบครัวด้วยนะคือคนในครอบครัวลูกหลานนะอาจจะมีความสำเร็จด้านการเรียนด้านการศึกษาหรือว่าอาจจะมีความมั่นคงด้านการทำงานนะโดยเฉพาะบางคนที่ลูกหลานเป็นครูบาอาจารย์เลยนะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีด้านความรักหรือลูกหลานอาจจะมีการตั้งครรภ์ก็ได้นะเรื่องของงานมงคลต่างๆเรื่องของการสร้างกุศลนะก็เป็นสิ่งที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยรวมถึงอาจจะมีคนนะคะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็นำโชคหรือนำความสุขมาให้คนช่วงอายุนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะก็ขึ้นต้นด้วยไพ่สิบดาบแหละกับไพ่เจ้าชายดาบนะคะก็คืออิทธิพลของไพ่ที่มีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะอาจจะเข้ามาให้ต้องจัดการแล้วก็ปัญหาเรื่องงานคือการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายมันไม่ใช่แต่การยกย้ายงานอย่างเดียวที่น่าจะเกิดขึ้นเพราะถ้ายกย้ายงานมันก็ยังมีการยกย้ายที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีคือหางานใหม่ได้ไหมได้แน่นอนเพราะการเริ่มต้นงานเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็บางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องมีการปรับในส่วนของลูกน้องหรือบริวารด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้ได้บริวารใหม่ๆนะเข้ามาทำให้ธุรกิจการงานก็ราบรื่นเช่นเดียวกันสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เคราะห์ยังเข้ามาอยู่ด้วยเรื่องของอารมณ์เรื่องของความใจร้อนนะก็อาจจะเข้ามาบางทีเราไม่ได้ไปหาเรื่องหรอกก็มีคนมาหาเรื่องมานินทาใส่ร้ายป้ายสีแหละหรือดวงอาจจะถูกทรยศหักหลังก็ได้หรือพูดให้เสียหายก็ได้นะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวไปสู่ในทิศทางที่ส่งผลดีนะคะแล้วก็ยังทำให้เรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะเรื่องของการเดินทางการเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็ได้รับผลตอบรับในเรื่องของการเงินที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าดีนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ